สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของขวัญของ แม่ยุ้ยกันนะคะ แทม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 นะคะ ได้จากนัทจิกนะคะ นี่ ดูรูปร่างมันก่อนเหมือนเค้กเลยนะคะ มีสองชั้นด้วย โอเค เราจะมาเริ่ม แกะกันเลยนะคะ โอเค ช่วยหน่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ของทีมงานของเรากำลังช่วยอยู่นะคะ เพราะว่ามันแกะยากมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาพูดอธิบายกันอยู่นะคะ โอเค ก็ เดี๋ยว จะเล่นกีตาร์ฟังแป๊บนะคะ
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
ตึง Happy birthday to you เอาเสร็จแล้วค่ะ เอา มั่วแล้วค่ะ นี่ ดูซิเสร็จแล้ว <coughs> โอ้โห ชื่อยาวมากอ่ะ อันทีมงานค่ะ นี่นะคะโอ้ย น่าสน น่าสน นี่ โอเค แกะนะ แทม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  ปริงปริง นะคะแกะเองนะแกะด้านนี้ก่อนเฮ้ยมีสองชั้น มีสองชั้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีสองชั้นนะคะ ต้อง ต้องห่อกล่องไว้ด้วยอ่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ มากขึ้น กว่าเดิม นี่ค่ะทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เราแกะได้แล้ว นะคะ มาดูกันเลย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ว้าว ทุกคน ว้าวนะคะ ว้าวมาทันทีเลย อุ้ยดูหน่อยคือ ที่เก็บอะไรอะ ที่เก็บอะไรอะ ทุกคน ไม่รู้เลยว่าที่ทำอะไร เนี่ย คิดว่าจะเป็นที่ใส่เครื่องสำอางซะงั้น อ๋อ หรือว่า อะไรอะเขาเรียกว่า ที่เก็บที่เก็บเสื้อตู้เสื้อผ้าบาร์บี้นั่นแหละ คงจะเป็นคงจะเป็นได้ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาแกะชั้นที่สองกันเลยนะคะ โอ้โห เทปกาวสองหน้าด้วยอ่ะ ถึงว่าว่าทำไมแกะยากจัง เทปกาวสองหน้านี่เอง เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย แกะยังยาก โอ้ยนี่ <coughs> อันนี้กล่องสีน้ำตาลนะคะ เมื่อกี้กล่องสีบลูเอ้ยเมื่อกี้กล่องสีขาวนะ อันนี้น่าจะเซอร์ไพรส์กว่า อันนี้กล่องสีน้ำตาลมันเชียว โอ้ยนี่ของใครอะของคุณยุ้ย โอ้ยดูสิทุกคนน่าตื่นเต้นขนาดไหนของแม่ เรามีของเราด้วย นี่ แกะยากมาก โอ้ต้องติดอีกแล้วเนี่ย เพื่อนเขาจะแกะกันแล้ว ยังจะมาติดเทปให้เขาอีก โถ แกะยากชะมัดเชียว เอาเป็นว่าอยากให้พี่น้ำแกะให้นะคะ ทีมงานค่ะ
ทีมงาน
เชิญค่ะทีมงาน
ฉันเป็นทีมงานเธอตั้งแต่เมื่อไหร่คะเจด้า
เอ่อเป็นตั้งแต่ปสาม <laughs> เป็นตั้งแต่ต้นกล้าหนึ่งนะคะ <laughs> คุณแม่ยุ้ย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ให้รีบแกะลูกกันเดี๋ยวกล้องดับ <laughs> เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้กำลังแกะอยู่นะคะ ใช้ความพยายามของทีมงานคนนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ กำลังจะเสร็จแล้วนะ นี่เร็วๆค่ะ เดี๋ยวกล้องดับ
มันแกะยากอ่ะอ่ะ
ได้แค่นี้เหรอ มันต้องแกะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เห็นสีดำๆแล้วว่า อะไรอะ อะไร อะไร ก็เป็นแบบนี้อีกแหละ มันคือ ตกลงมันคือของขวัญแม่หรือลูกกันแน่เนี่ย ฮ่าเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ มีแต่ของลูกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ
มันมีกล่องเก็บเครื่องประดับหรือเปล่า สร้อยต่างหูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ้าว
น่าจะ น่าจะ น่าจะนะคะทุกคน น่าจะ น่าจะ เนาะ ก็เอาเป็นว่าเราถอดเลย มันถอดไม่ได้
เอากรรไกรมาดิคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวกันก่อน ไม่เห็นหน้า
อืม
ครูนะคะ
อืม
<coughs> เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้เราแกะได้แล้วนะ นี่นี่นี่ว้าว โอ้ยอันนี้คือโซฟาอะไรอ่ะ เฮ้ยโซฟา โซฟาทุกคนไม่ใช่โซฟาธรรมดาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม
เอาไปทำอะไรคะ
เห็นไหม เอาไว้ใส่เครื่องสำอางนะคะ นี่ ดูสวยมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณจากน้ำจิ๊กนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ ตกลงไม่ใช่ของแม่นะคะของลูก <laughs> ลูกขอโซฟาแล้วกัน
จบหรือยังคะ
อ่ะ เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตรงนู้น และอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดเอง